ถนนราชดำเนินกับเรื่องที่ไม่ได้ถูกเล่า ถนนราชดำเนินเนี่ยเป็นถนนสายประวัติศาสตร์สำคัญแห่งหนึ่งในกรุงเทพมหานครนะครับ หรือจริงๆแล้วถ้าจะพูดไปก็ในประเทศไทยเลยนะครับ ตัดผ่านพื้นที่ในเขตพระนคร เขตป้อมปราบศัตรูพ่าย แล้วก็เขตดุสิตครับ เริ่มก่อสร้างตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยสี่สิบสอง ครับ ถนนที่อายุ หนึ่งร้อยยี่สิบ กว่าปีเส้นนี้เนี่ยผูกพันกับชีวิตและก็ประวัติศาสตร์อย่างเลี่ยงไม่ได้ครับ ด้วยตำแหน่งที่ตั้งสถานที่ และก็การใช้ประโยชน์ในวาระต่างๆนะครับ มายาวนานครับ ทั้งในเรื่องที่เรามีประสบการณ์ร่วมกันครับ เรื่องที่เล่าขานต่อๆกัน และก็มีบางเรื่องที่ไม่ได้ถูกเล่าครับ วันนี้ผมจะเอาเรื่องราวของถนนราชดำเนิน ถนนประวัติศาสตร์เส้นนี้นะครับ กับเรื่องราวที่ไม่ได้ถูกเล่าจะเอามาเล่าสู่กันฟังกับคุณผู้ฟังทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับสู่คนติดเล่านะครับ เรื่องเล่าจากเรื่องราวต่างๆที่ผมปิงปองนะครับ จะเอามาเล่าสู่กันฟังกับคุณผู้ฟังทุกท่านครับ พบกันเป็นประจำทาง YouTube Channel ของคนติดเล่า Podcast นะครับ Facebook และ TikTok ในชื่อคนติดเล่าครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนไว้ทาง YouTube ด้วยนะครับ ชมคลิปแล้วถ้าจะกรุณากดไลค์ในแต่ละคลิปด้วยก็จะเป็นพระคุณครับรวมถึงถ้าเห็นว่าเป็นประโยชน์ จะกรุณาช่วยกันแชร์ไปในวงกว้าง ก็จะขอบพระคุณมากๆเลยครับ คุณผู้ฟังครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ยเรามาทำความรู้จักกับถนนเส้นที่เรารู้จักกันดีเส้นนี้กันก่อนดีไหมครับ ฟังคำพูดผมแล้วก็อาจจะฟังดูย้อนแย้งกันบ้างนะครับ เพราะว่าตกลงว่าเรารู้จักดี หรือว่าเราไม่รู้จักกันแน่ครับ แต่เอาเป็นว่าผมจะค่อยๆเล่าแล้วกันนะครับ ลองตามผมมาครับผมถนนราชดำเนินเนี่ยเป็นถนนที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงโปรดเกล้าให้สร้างขึ้นนะครับ ในปี สองพันสี่ร้อยสี่สิบสอง ครับ เพื่อทรงใช้ในการเสด็จพระราชดำเนินระหว่างพระบรมมหาราชวังกับพระราชวังดุสิตครับ คือตอนนั้นเนี่ยในวังหลวงคือพระบรมมหาราชวังเนี่ยค่อนข้างจะหนาแน่นแออัดแล้วล่ะครับ ท่านก็เลยไปสร้างพระราชวังอยู่ที่พระราชวังดุสิตนะครับ พูดง่ายๆก็คือจากวังหลวงตรงสนามหลวงเนี่ยไปจนถึงพระราชวังดุสิตก็ตรงสวนอัมพรลานพระบรมรูปทรงม้านั่นแหละครับ เพื่อความงามสง่าของบ้านเมืองนะครับ และก็เพื่อให้ประชาชนได้เดินเที่ยวพักผ่อน ก็จึงมีพระราชประสงค์ให้สร้างถนนราชดำเนินครับให้กว้างที่สุด และก็ทรงให้สองฟากถนนเป็นที่ตั้งของวัง และก็สถานที่ราชการใหญ่ๆครับ ไม่ให้สร้างตึกแถวหรือว่าร้านเล็กๆนะครับ ซึ่งมันจะทำให้กลายเป็นย่านการค้าไปนั่นแหละครับ โดยในขั้นแรกเนี่ยทรงมีพระราชดำรินะครับว่าเมื่อสร้างถนนเนี่ยที่ตำบลตรงนั้นชื่อว่าตำบลบ้านพานถมเนี่ยก็จะต้องรื้อป้อมที่อยู่สุดถนนก็คือป้อมหักกำลังดัสกรนะครับ ก็เลยคิดว่าน่าจะรักษาชื่อป้อมเอาไว้ใช้เป็นชื่อถนนครับ แต่ว่าจะเรียกว่าถนนหักกำลังดัสกรเนี่ยก็ดูจะแปลไม่ได้ความกับถนนแล้วครับ ท่านก็เลยพักเอาไว้ก่อน เอาไว้ตรองอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ควรจะต้องตั้งชื่อให้ทันก่อนตัดถนนเสร็จนั่นแหละครับ สาเหตุของการตัดถนนเนี่ยเนื่องจากว่ามีพระราชดำรินะครับว่าท้องที่ที่ตำบลบ้านพานถมเนี่ยถึงท้องที่ตำบลป้อมหักกำลังดัสกรเนี่ยเป็นเรือกสวนเปลี่ยวครับอยู่ระหว่างถนนพฤทธิบาทนะครับถนนพฤทธิบาทเนี่ยปัจจุบันคือถนนนครสวรรค์นะครับใครนึกถนนนครสวรรค์ไม่ออกก็คือให้นึกถึงถนนที่วิ่งตรงจากสะพานผ่านฟ้าผ่านตลาดนางเลิ้งไปสุดปลายที่ที่เคยเป็นสนามม้านางเลิ้งมาก่อนนั่นแหละครับ กับถนนสำเสนครับตรงนั้นแหละยังไม่เป็นที่สมบูรณ์ทันสมัยนะครับเท่ากับท้องที่ในตำบลอื่นๆครับเพราะว่ายังไม่มีถนนหลวงที่จะทำให้ประชาชนเนี่ยทำการค้าขายให้สะดวกขึ้นนะครับ จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้สร้างถนนขึ้นครับโดยตัดถนนเนี่ยตั้งแต่ปลายถนนพระสุเมรุนะครับตรงตีนสะพานผ่านฟ้าฝั่งตรงข้ามวัดราชนัดดานั่นแหละครับข้ามคลองรอบกรุงนะครับที่ตำบลบ้านพานถมเนี่ยตรงไปยังป้อมหักกำลังดัสกรครับแล้วก็ข้ามคลองผดุงกรุงเกษมนะครับไปบรรจบกับถนนเบญจมาศปัจจุบันถนนเบญจมาศได้เป็นส่วนหนึ่งของถนนราชดำเนินนอกไปแล้วนะครับ แล้วก็พระราชทานนามว่าถนนราชดำเนินครับอันนี้เป็นการล้อกับถนนในลอนดอนนะครับซึ่งที่ลอนดอนมีถนนที่ชื่อว่า Queen's Walk นะครับอยู่ใน Green Park นะครับในลอนดอนนั่นแหละครับแล้วก็ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้พระยาเทเวศวงศ์วิวัฒน์นะครับที่เป็นเสนาบดีกระทรวงโยธาธิการและก็อธิบดีกรมสุขาภิบาลเนี่ยเป็นพนักงานจัดสร้างถนนราชดำเนินครับแบบแรกของถนนราชดำเนินเนี่ยยังไม่ได้เป็นเส้นตรงอย่างที่เราเห็นกันในทุกวันนี้นะครับเพราะว่าตรงนั้นเนี่ยมีวัดใหญ่อยู่วัดหนึ่งครับก็คือวัดปรินายกซึ่งเป็นวัดที่ใหญ่มากครับขวางทางตรงนั้นอยู่ครับ แต่ต่อมาเนี่ยก็เลยโปรดเกล้าครับให้ย้ายถนนราชดำเนินเนี่ยให้ไปตัดทางในตำบลบ้านหล่อครับซึ่งทำให้ถนนตรงได้แนวอย่างที่เป็นปัจจุบันนี้แหละครับก็ถือเป็นถนนสายแรกเลยนะครับที่ใช้วิธีการจ่ายค่าเวรคืนที่ดินเพื่อตัดถนนครับ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเนี่ยทรงพระกรุณาโปรดเกล้าเสด็จพระราชดำเนินทรงเปิดถนนราชดำเนินนอกนะครับแล้วก็สะพานมัฆวานรังสรรค์เนื่องในอภิลักขิตสมัยที่เฉลิมพระชนมพรรษาครบห้าสิบพรรษาในคราวนั้นครับต่อมาเนี่ยในปี สองพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ โปรดเกล้าให้สร้างถนนราชดำเนินกลางครับตั้งแต่สะพานเสี้ยวตรงไปข้างคลองบางลำพูครับต่อกับถนนราชดำเนินนอกจึงโปรดเกล้าให้เรียกถนนราชดำเนินช่วงแรกเนี่ยว่าถนนราชดำเนินนอกครับต่อมาก็มีการสร้างถนนราชดำเนินในมาจรดที่ถนนหน้าพระลานนะครับโดยสร้างขยายแนวถนนจักรวรรดิเริ่มจากแยกจุดบรรจบระหว่างถนนหน้าพระลานแล้วก็ถนนสนามชัยครับเลียบท้องสนามหลวงฝั่งตะวันออกแล้วก็ไปบรรจบกับถนนราชดำเนินกลางที่สะพานผ่านพิภพลีลาครับแล้วก็เสร็จสิ้นทั้งหมดในปี สองพันสี่ร้อยสี่สิบหก ครับข้อมูลที่ก็รู้ไว้ก็ดีนะครับก็คือถนนราชดำเนินในเนี่ยมีความยาว ห้าร้อยยี่สิบห้า เมตรครับกว้าง สามสิบหก เมตร ส่วนถนนราชดำเนินกลางเนี่ยมีความยาวทั้งสิ้นเนี่ย หนึ่งพันสองร้อย เมตรนะครับกว้าง ห้าสิบแปด เมตรครับแล้วก็ถนนราชดำเนินนอกมีความยาวทั้งสิ้น หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า เมตรครับแล้วก็กว้าง ห้าสิบแปด เมตรเช่นกัน คุณผู้ฟังครับแต่เมื่อไม่นานมานี้ครับผมได้มีส่วนร่วมอยู่ในงานสัมมนาครั้งหนึ่งครับที่จัดขึ้นโดยมิวเซียมสยามนะครับพิพิธภัณฑ์การเรียนรู้เป็นงานเสวนาที่แลกเปลี่ยนองค์ความรู้ครับเกี่ยวกับงานพิพิธภัณฑ์และก็การศึกษาปรากฏการณ์ต่างๆในสังคมครับ หัวข้อการเสวนาครั้งหนึ่งที่ผมได้ไปร่วมคราวนั้นเนี่ยเป็นเรื่องของหน้าประวัติศาสตร์หนึ่งร้อยยี่สิบปีของถนนราชดำเนินครับ ครั้งนั้นนะวิทยากรเนี่ยคืออาจารย์ชาตรีประกิตนนทการนะครับซึ่งเป็นอาจารย์ประจำคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยศิลปากรครับอาจารย์ชาตรีเนี่ยแกเป็นผู้สนใจความเปลี่ยนแปลงทางสังคมและก็การเมืองที่สะท้อนผ่านงานศิลปะสถาปัตยกรรมนะครับปัจจุบันนี้ผมเข้าใจว่าท่านเป็นศาสตราจารย์แล้วนะครับศาสตราจารย์ชาตรีประกิตนนทการครับ ความสำคัญของถนนราชดำเนินเนี่ยที่อาจารย์ชาตรีเนี่ยหยิบยกขึ้นมานำเสนอก็คือถนนราชดำเนินในฐานะที่เป็นพื้นที่สาธารณะที่แสดงถึงความสัมพันธ์ในเชิงอำนาจนะครับระหว่างรัฐกับประชาชนในช่วงเวลาตลอดหนึ่งร้อยยี่สิบกว่าปีที่ผ่านมานะครับถนนราชดำเนินเนี่ยถูกใช้เพื่อสื่อสารอุดมการณ์ของรัฐไปสู่ประชาชนนะครับขณะเดียวกันก็เป็นพื้นที่ที่ประชาชนเนี่ยใช้แสดงออกถึงความรู้สึกสำนึกคิดที่มีต่อรัฐครับหรือแม้แต่กับประชาชนด้วยกันเองด้วยนะครับ ดังนั้นการศึกษาประวัติศาสตร์ของถนนราชดำเนินโดยการวิเคราะห์ผ่านความทรงจำชุดต่างๆที่เกิดขึ้นบนถนนนี้นะครับก็เลยเป็นภาพสะท้อนความสัมพันธ์ระหว่างรัฐกับประชาชนครับแล้วก็ประชาชนกับประชาชนกันเองครับตลอดจนเป็นตัวแบบนะครับในการอ่านสังคมไทยในภาพรวมได้นะครับอันนี้อาจารย์ชาตรีท่านว่าไว้นะครับ แล้วไอ้เรื่องที่ผมบอกว่าเรื่องที่ไม่ถูกเล่ามันเป็นยังไงเนี่ย ในเรื่องเล่าในประวัติศาสตร์กระแสหลักเนี่ยก็มักจะกล่าวถึงประวัติการสร้างถนนราชดำเนินในแง่ของการเป็นสัญลักษณ์หนึ่งของการสร้างความศิวิไลให้แก่บ้านเมืองนะครับโดยเฉพาะในสมัยรัชกาลที่ห้าครับ ความสง่างามของถนนเนี่ยสอดรับกันดีครับกับอาคารราชการที่มีอยู่รายรอบนะครับขณะที่เสียงจากความทรงจำชุดอื่นๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นความทรงจำเกี่ยวกับคณะราษฎรนะครับเหตุการณ์ความเคลื่อนไหวทางการเมืองภาคประชาชนตลอดจนเรื่องราวของผู้คนธรรมดาสามัญนะครับที่ใช้ชีวิตเกี่ยวข้องกับถนนสายนี้อาจารย์ชาตรีบอกว่ามันค่อยๆแผ่วลงครับคงเหลือเพียงความทรงจำเล็กๆในส่วนบุคคลหรือว่าเป็นความทรงจำร่วมที่เรียกว่า collective memory นะครับของคนบางกลุ่มเท่านั้นครับตอนนั้นเนี่ยอาจารย์ชาตรีท่านบอกว่าเป็นเรื่องน่าสนใจครับว่าในบรรดาเรื่องราวที่ถูกเล่าถึงนั้นน่ะใครเป็นผู้เล่าและก็เรื่องใดบ้างที่ถูกให้ความสำคัญครับ หลักฐานที่ใช้ในการวิเคราะห์เนี่ยประกอบด้วยบันทึกความทรงจำนะครับมีเอกสารราชการมีแผนที่เก่าของกรุงเทพและก็ภาพถ่ายเก่าแล้วก็เมื่อนำมาศึกษาวิเคราะห์ร่วมกันเนี่ยพบว่ามีหลายประเด็นครับที่น่าสนใจบางเรื่องก็แทบไม่เคยถูกบอกเล่าหรือว่าถูกทำให้จดจำในความหมายใหม่นะครับเพื่อเป้าหมายบางอย่างครับ ดังนั้นการศึกษาประวัติศาสตร์ถนนราชดำเนินที่อายุหนึ่งร้อยยี่สิบกว่าปีเนี่ยก็เลยเป็นความพยายามที่จะรื้อค้นเรื่องราวที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังเรื่องเล่าชุดต่างๆครับ ประเด็นที่ถูกหยิบยกมาเนี่ยมีหลายเรื่องนะครับเรื่องหนึ่งก็คือถนนราชดำเนินเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชในสมัยรัชกาลที่ห้าครับอาจารย์ชาตรีเนี่ยพูดแนวความคิดนี้เอาไว้นะครับว่าการวางแนวถนนราชดำเนินในสมัยรัชกาลที่ห้าเนี่ยเป็นกรณีศึกษานะครับอธิบายว่าการตัดถนนราชดำเนินเนี่ยสะท้อนถึงการสถาปนาอำนาจรวมศูนย์ครับที่เกิดขึ้นเป็นครั้งแรกในแผ่นดินรัชกาลที่ห้าครับหลายท่านคงพอจำได้นะครับ ประการหนึ่งก็คือเป็นการพัฒนาพื้นที่ทางตอนเหนือของพระนครครับซึ่งเป็นเขตอำนาจเดิมของวังหน้าครับ เราจะเห็นได้ว่าหลังจากที่การยกเลิกตำแหน่งวังหน้าไปแล้วเนี่ยตามมาด้วยโครงการสร้างพระราชวังดุสิตและก็ตัดถนนราชดำเนินเนี่ยรวมถึงการขยายสนามหลวงนะครับที่มาถึงเขตพื้นที่ของวังหน้าเดิมเนี่ยทำให้วังเจ้านายต่างๆที่เคยขึ้นกับวังหน้าเนี่ยหายไปด้วยครับ แล้วเรื่องใหญ่อีกเรื่องก็คือการตัดถนนราชดำเนินเนี่ยผ่านวัดปรินายกนะครับเรื่องนี้เมื่อดูจากแผนที่เก่ากรุงเทพที่เขียนขึ้นเมื่อประมาณพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบ เนี่ยเป็นช่วงเวลาก่อนที่จะมีการตัดถนนราชดำเนินเนี่ยก็จะเห็นว่าวัดปรินายกเนี่ยซึ่งเป็นวัดที่สร้างขึ้นโดยเจ้าพระยาบดินทร์เดชาหรือว่าสิงห์สิงหเสนีนะครับในสมัยรัชกาลที่สองเนี่ยเดิมเนี่ยเป็นวัดขนาดใหญ่มากนะครับคุณผู้ฟังครับผมจะแนบรูปแผนที่ของวัดปรินายกเอาไว้ใน Facebook แล้วกันนะครับลองไปตามไปชมเพราะว่าต้องคงต้องใช้เวลาสังเกตสังกาอยู่พอสมควรนะครับ ในแผนที่เนี่ยปรากฏผังเขตพุทธาวาสที่ประกอบไปด้วยพระอุโบสถและก็เจดีย์ประธานขนาดใหญ่มากนะครับเมื่อนำไปเปรียบเทียบกับแผนที่ฉบับที่เขียนขึ้นภายหลังจากที่สร้างถนนราชดำเนินแล้วเนี่ยเราจะเห็นว่ามีการเปลี่ยนแปลงเขตพุทธาวาสครับอันเนื่องมาจากการตัดถนนราชดำเนินผ่ากลางวัดไปเลยครับคือมีการย้ายตำแหน่งพระอุโบสถ โดยที่รัชกาลที่ห้าท่านโปรดเกล้าให้สร้างขึ้นใหม่แล้วก็มีขนาดเล็กลงครับส่วนเจดีย์ประธานองค์ใหญ่นั้นน่ะหายไปเลยครับ ซึ่งแต่แรกเริ่มเนี่ยเราก็จะเห็นว่าถนนราชดำเนินนอกเนี่ยไม่ได้ถูกตัดเป็นเส้นตรงขนาดนั้นนะครับเพราะว่าอย่างว่าครับก็ต้องหลบวัดหน่อยละครับแต่เมื่อวัดนั้นเป็นวัดที่ถูกสร้างโดยขุนนางที่แต่เดิมเนี่ยขึ้นอยู่กับฝ่ายวังหน้านะครับถ้าจะเรียกว่าเป็นฐานอำนาจเก่าของฝ่ายวังหน้าด้วยเนี่ยนั่นก็ทำให้มีการประกาศแก้แนวถนนราชดำเนินครับตัดผ่าวัดไปเลยครับทำให้วัดปรินายกได้รับผลกระทบโดยตรงเลยครับทุกวันนี้ถ้าลองมองในแผนที่นะครับคุณผู้ฟังลองไป search ใน Google Map ดูก็ได้เราก็จะมองเห็นวัดปรินายกเนี่ยเหลือเป็นส่วนสามเหลี่ยมเล็กๆเหมือนถูกตัดออกจากรูปสี่เหลี่ยมขนาดใหญ่มานั่นแหละครับ ซึ่งในเรื่องนี้อาจารย์ชาตรีเนี่ยบอกว่าเป็นการสะท้อนถึงพระราชอำนาจของกษัตริย์ในระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชครับที่ลดอำนาจของขุนนางลงครับซึ่งถ้าหากเราพิจารณาในบริบทเก่าซึ่งเป็นรัฐจารีตนะครับก็ทำให้มองเห็นได้ว่าการเมืองในยุคสมัยนั้นรวมถึงการรวบพระราชอำนาจเข้าสู่ศูนย์กลางโดยตัดความสำคัญของขุนนางและก็วังหน้าไปเนี่ยการตัดถนนราชดำเนินก็มีนัยยะทางการเมืองอยู่พอสมควรทีเดียวนะครับ และในการตัดถนนราชดำเนินกลางก็เหมือนกันครับ แต่เดิมเนี่ยบริเวณที่เป็นสี่แยกคอกวัวปัจจุบันนี้นะครับบริเวณตรงนั้นเนี่ยเป็นสถานที่ที่เรียกว่าตึกดินนะครับคุณผู้ฟังครับซึ่งตึกดินเนี่ยเป็นเรียกว่าคลังอาวุธของวังหน้าครับเป็นสถานที่เก็บศาสตราวุธซึ่งเป็นกำลังของวังหน้าแต่เดิมครับ การตัดถนนราชดำเนินกลางเนี่ยก็ทำให้ต้องรื้อตึกดินซึ่งเป็นคลังอาวุธของวังหน้าลงจนหมดสิ้นเลยครับเพราะฉะนั้นตรงนั้นก็เลยกลายเป็นถนนราชดำเนินกลางบริเวณใกล้ๆสี่แยกคอกวัวนะครับ ซึ่งนั่นอาจจะเป็นการตอบคำถามบางอย่างซึ่งผมเคยรู้สึกเหมือนกันนะครับว่าแต่ก่อนเนี่ยเรียกสวนไร่นามันก็เต็มไปหมดยังไม่ค่อยมีบ้านคนทำไมไม่ตัดตรงๆทีเดียวไปเลยนะครับการที่มีราชดำเนินนอกราชดำเนินกลางและก็ราชดำเนินในซึ่งแนวขยายสนามหลวงก็เป็นการตัดพื้นที่ของวังหน้าไปสักเกือบครึ่งหนึ่งอยู่แล้วนะครับทำให้เราอาจจะมองเห็นบริบทสังคมในช่วงการตัดถนนราชดำเนินได้ชัดเจนขึ้นครับ แต่เมื่ออำนาจเปลี่ยนมือภายหลังการเปลี่ยนแปลงการปกครองเมื่อ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า คณะราษฎรเป็นแกนนำครับ ถนนราชดำเนินก็ได้ถูกสร้างความหมายใหม่ครับโดยมีคณะราษฎรเข้ามามีบทบาทเกี่ยวข้องครับผ่านโครงการก่อสร้างสิ่งต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นอนุสาวรีย์และก็อาคารสถาปัตยกรรมแบบคณะราษฎรครับที่ตั้งเรียงรายอยู่ตลอดถนนราชดำเนินกลางครับ มีอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยเป็นแลนด์มาร์คสำคัญครับเหตุนี้ต่อมาในบนถนนราชดำเนินจึงกลายเป็นสมรภูมิหลักในการช่วงชิงพื้นที่ความทรงจำเกี่ยวกับคณะราษฎรนะครับ อาจารย์ชาตรีเนี่ยบอกเอาไว้ครับว่าพื้นที่สาธารณะเนี่ยเป็นพื้นที่แสดงความสัมพันธ์เชิงอำนาจนะครับระหว่างรัฐกับประชาชนครับดังนั้นเมื่อคณะราษฎรเข้ามาเปลี่ยนแปลงโครงสร้างอำนาจใหม่ก็คือระบอบประชาธิปไตยเนี่ยจึงต้องสร้างเรื่องราวใหม่ทับซ้อนลงบนพื้นที่ถนนราชดำเนินครับซึ่งมีความสำคัญในฐานะพื้นที่สาธารณะที่เชื่อมต่อระหว่างรัฐกับประชาชนครับผ่านโครงการต่างๆครับบนถนนราชดำเนินในลักษณะที่มีการประนีประนอมทางการเมืองครับระหว่างระบอบเก่ากับระบอบใหม่นะครับก็เลือกพัฒนาเฉพาะถนนราชดำเนินกลางเป็นหลักครับ ซึ่งแต่เดิมเนี่ยบนถนนราชดำเนินกลางเนี่ยมีเพียงต้นมะฮอกกานีนะครับปลูกเรียงรายอยู่สองฝั่งถนนครับการใช้พื้นที่ถนนราชดำเนินในรัฐพิธีมากขึ้นนะเช่นกิจกรรมการเฉลิมฉลองในวาระต่างๆของรัฐบาลนะครับก็เป็นการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างเชิงอำนาจขึ้นมาใหม่นั่นแหละครับ แต่การเมืองก็คือการเมืองครับ คณะราษฎรหมดอำนาจไปหลังจากการปฏิวัติปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ นะครับ จากนั้นก็ได้มีความพยายามที่จะลบเลือนหรือว่าลดทอนความสำคัญของคณะราษฎรออกจากหน้าประวัติศาสตร์บนถนนราชดำเนินนะครับ เริ่มขึ้นชัดเจนครับหลังจาก สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ นั่นแหละครับ เช่นว่าในปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ เนี่ยเคยมีแนวความคิดที่จะรื้ออนุสาวรีย์ประชาธิปไตยเนี่ยเพื่อสร้างเป็นพระบรมราชานุสาวรีย์ของรัชกาลที่เจ็ดนะครับ เพื่อสดุดีในฐานะผู้พระราชทานรัฐธรรมนูญในปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ครับ หรือว่าเหตุการณ์สำคัญที่กลายเป็นประเด็นที่ถกเถียงกันถึงคุณค่าของงานสถาปัตยกรรมที่สร้างขึ้นในยุคคณะราษฎรก็คือการรื้ออาคารศาลาเฉลิมไทยครับ เมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง อาจารย์ชาตรีเนี่ยได้ยกวาทะสำคัญนะครับของหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชนะครับต่อกรณีการรื้อถอนศาลาเฉลิมไทยนะครับ ซึ่งตีพิมพ์อยู่ในหนังสือพิมพ์สยามรัฐเมื่อวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ครับ วาทะของหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชบอกอย่างนี้ครับ บอกว่าการสร้างโรงหนังเฉลิมไทยณที่นั้นเป็นการปิดบังวัดราชนัดดาโดยสิ้นเชิง แทนที่จะเห็นวัดราชนัดดาอันเป็นสิ่งสวยงาม กลับแลเห็นโรงหนังเฉลิมไทยอันเป็นโรงมหรสพและมีสถาปัตยกรรมสมัยใหม่ ซึ่งต่ำทรามกว่าวัดราชนัดดาอย่างยิ่ง เมื่อโรงหนังเฉลิมไทยถูกทุบทิ้งไปแล้ว ภาพของวัดราชนัดดาและโลหะปราสาทก็จะปรากฏแจ่มแจ้ง เพราะฉะนั้นเมื่อเริ่มทุบทิ้งอะไรกันขึ้นแล้ว เราก็ควรมันมือเที่ยวทุบทิ้งตึกอื่นๆ ที่อยู่ผิดที่ผิดทาง และมีสถาปัตยกรรมอันไม่กลมกลืนกับสถาปัตยกรรมกรุงเทพ ก็นับว่าเป็นวาทะที่รุนแรงใช้ได้ทีเดียวนะครับ ซึ่งอาจารย์ชาตรีเนี่ยมองว่าสิ่งเหล่านี้เป็นการลดทอนคุณค่าของงานสถาปัตยกรรมของคณะราษฎรครับ ซึ่งในเวลาต่อมาเนี่ยความทรงจำเกี่ยวกับคณะราษฎรบนถนนราชดำเนิน ก็ค่อยๆหดตัวเล็กลงครับ และก็ลางเลือนหายไปจากการรับรู้ของคนรุ่นใหม่ๆครับ ถนนราชดำเนินเนี่ยเป็นถนนแห่งประชาธิปไตยที่อ่อนแรงนะครับ ในประวัติศาสตร์ หนึ่งร้อยยี่สิบ กว่าปีของถนนราชดำเนินเนี่ยหลายครั้งที่ถูกใช้เป็นพื้นที่แสดงออกทางการเมืองภาคประชาชนครับ นับตั้งแต่การเดินขบวนเรื่องเขาพระวิหารเมื่อ สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม นะครับ การเดินขบวนประท้วงการเลือกตั้งอันไม่ชอบธรรมในปี สองพันห้าร้อย ครับ ซึ่งอันนั้นเป็นผลให้เกิดการรัฐประหารในปีเดียวกันนั่นแหละครับ หรือการแสดงพลังของประชาชนนับแสนในเหตุการณ์ สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบหก รวมไปถึงเหตุการณ์พฤษภาธมิฬนะครับ ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า และต่อมาก็มีการชุมนุมทางการเมืองของมวลชนฝ่ายต่างๆ มากมายในช่วงหลายทศวรรษที่ผ่านมาครับ ในมุมมองเรื่องการศึกษาบริบทสังคมและก็การเมืองที่สะท้อนผ่านการออกแบบสถาปัตยกรรม อนุสรณ์สถานตลอดจนผังเมืองนะครับ อาจารย์ชาตรีเนี่ยได้ตั้งข้อสังเกตว่าที่ผ่านมาเนี่ยมีความพยายามจะลดความหมายของถนนราชดำเนินที่เคยถูกนิยามให้เป็นถนนแห่งประชาธิปไตยครับ ผ่านการใช้พื้นที่และการปรับปรุงลักษณะทางกายภาพต่างๆครับเช่นการออกแบบอนุสรณ์สถาน สิบสี่ ตุลานะครับที่สี่แยกคอกวัวครับให้ความรู้สึกคล้ายกับสถูปเจดีย์ที่ระลึกถึงความสูญเสียมากกว่าที่จะสร้างความรู้สึกถึงอำนาจอธิปไตยของประชาชนครับก็ไม่ว่าสถาปนิกผู้ออกแบบจะตั้งใจหรือไม่อาจารย์ชาตรีบอกว่าผลที่ออกมาถือว่าไม่ประสบความสำเร็จในแง่การปลุกพลังมวลชนนะครับ และก็นอกจากนี้ครับอาจารย์ชาตรีก็ยังบอกว่ามีความพยายามลดความแข็งกร้าวของถนนราชดำเนินครับ ด้วยการปรับภูมิทัศน์ให้ดูสวยงามนะครับมีการปลูกดอกไม้มีการประดับไฟแสงสว่างในวาระสำคัญต่างๆรวมถึงเปลี่ยนสีอาคารบนถนนราชดำเนินให้สว่างขึ้นครับ ผมจำได้ว่าแกบอกว่าเมื่อใช้สีพาสเทลแล้วเนี่ยทุกอย่างก็จะดูนุ่มนวลลง ซึ่งนั่นอาจจะเป็นเหตุผลว่าทุกวันนี้อาคารบนถนนราชดำเนินเป็นสีเหลืองพาสเทลนุ่มสวยงามทีเดียวนะครับอาจารย์แกยืนยันอย่างหนักแน่นว่าอาคารตลอดแนวถนนราชดำเนินกลางที่สร้างขึ้นในยุคคณะราษฎรไม่ใช่สีนี้ครับโดยให้เปรียบเทียบกับผู้ออกแบบคนเดียวกันกับอาคารร่วมสมัยที่นิยมเผยให้เห็นพื้นผิวแท้จริงของวัสดุครับเช่นอาคารตึกไปรษณีย์กลางบางรักที่ปัจจุบันเป็นที่ทำการของศูนย์สร้างสรรค์และการออกแบบหรือว่า ที ซี ดี ซี นะครับเราก็จะเห็นว่ามีพื้นผิวเป็นคอนกรีตหยาบกรีดเป็นร่องให้ดูเหมือนว่านำแผ่นหินขนาดใหญ่มาก่อครับแล้วก็ไม่ทาสีเมื่อผ่านกาลเวลาก็กลายเป็นสีทึมๆเทาๆออกดำหน่อยๆนะครับก็เช่นเดียวกับพานรัฐธรรมนูญบนอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยครับที่แต่เดิมแล้วเนี่ยเป็นสีดำนะครับแต่ว่าภายหลังเนี่ยถูกทาด้วยสีทองให้สว่าง ทั้งหมดเนี่ยถ้าเป็นผู้ศึกษาด้านสถาปัตยกรรมเนี่ยอาจารย์ชาตรีบอกว่าจะเข้าใจดีครับว่าพลังของสีและก็งานสถาปัตยกรรมเนี่ยส่งผลต่อความรู้สึกและก็พฤติกรรมของผู้คนครับ และสุดท้ายครับนอกเหนือจากกลุ่มชนชั้นนำชนชั้นกลางที่เข้ามามีบทบาทในแง่มุมต่างๆแล้วเนี่ยโดยเฉพาะด้านการเมืองนะครับ บนถนนราชดำเนินก็ยังมีความทรงจำเล็กๆของกลุ่มคนทั่วๆไปที่ใช้ชีวิตผูกพันกับถนนราชดำเนินนะครับ รวมถึงพื้นที่เกี่ยวเนื่องครับ เช่นสนามหลวงที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นพื้นที่สาธารณะสำหรับทุกผู้ทุกคนนะครับคนกลุ่มนี้อาจารย์ชาตรีเนี่ยให้คำนิยามว่าเป็นคนไร้เสียงครับหมายถึงคนธรรมดาทั่วๆไปที่มักจะถูกกลืนหายไปในหน้าประวัติศาสตร์กระแสหลักนะครับซึ่งทำให้สองฝั่งถนนราชดำเนินตลอดจนพื้นที่ต่อเนื่องเนี่ยมีชุดความทรงจำในหลากหลายแง่มุมที่ไม่ค่อยถูกพูดถึงครับ เช่นบรรดาห้างร้านที่ทันสมัยนะครับมีสถานบันเทิงคลับบาร์หลายที่เลยนะครับมีอยู่บนถนนราชดำเนินเนี่ยเคยมีนะครับกระทั่งการไล่รื้อย่านชุมชนเก่าเนี่ยเพื่อสร้างสวนสาธารณะ ที่เมื่อเร็วนี้เพิ่งเกิดขึ้นกับชุมชนที่ป้อมมหากาฬนะครับซึ่งจริงๆแล้วมีผู้ทัดทานคัดค้านอยู่พอสมควรนะครับแต่ว่าทุกวันนี้ก็เป็นสวนสาธารณะร่มรื่นไปแล้วครับ ถอยหลังไปจนถึงการที่ควบคุมการใช้พื้นที่สาธารณะนะครับเช่นย้ายสนามหลวงไปอยู่ที่สวนจตุจักรหลายสิบปีมาแล้วนะครับและปัจจุบันก็ปรับปรุงสนามหลวงมีรั้วรอบขอบชิดสวยงามนั่นแหละครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ กว่าปี ถนนเส้นนี้ผ่านอะไรมาไม่น้อยทีเดียวครับ ผมเชื่อว่าคุณผู้ฟังหลายท่านน่าจะมีส่วนร่วม หรือมีประสบการณ์ใดๆก็ตามเกี่ยวเนื่องกับถนนราชดำเนินกันบ้างไม่มากก็น้อยนะครับ ผมเป็นคนหนึ่งที่มีประสบการณ์กับถนนราชดำเนินมาในชีวิตหลายครั้ง หลายวาระ หลายช่วงวัยนะครับ แต่ไม่ว่าจะเป็นแง่ไหน มุมไหนในประวัติศาสตร์ เราจะเคยได้ยินคนเล่า หรือไม่เคยได้ยินใครเล่าให้ฟังเลยก็ตามนะครับ ผมเชื่อเหลือเกินครับว่าไม่มีสิ่งใดเกิดขึ้นโดยไม่มีเหตุผลครับ แล้วเมื่อมีเหตุผลแล้ว ผลลัพธ์จะได้ตามเหตุและผลเหล่านั้นหรือเปล่า กาลเวลาเป็นเครื่องพิสูจน์เสมอครับ แม้ว่าวันนี้ในแง่มุมที่ได้ฟังมาอาจจะรู้สึกว่าถนนราชดำเนินถูกใช้เป็นเครื่องมือสำหรับทำอะไรสักอย่าง ทั้งในภาครัฐและก็ประชาชนทั่วไปเนี่ย แต่ไม่ว่าจะยังไงก็แล้วแต่ครับ เรายังอยู่ ถนนเส้นนี้ก็ยังอยู่ครับ เรามองถนนราชดำเนินด้วยสายตาที่อาจจะไม่เหมือนกัน แต่ผมเชื่อว่าสำคัญไม่แพ้กันหรอกครับ ไม่ว่าเรื่องนั้นจะเป็นเรื่องความมั่นคง หรือความสำคัญในการปกครองของชาติ หรือแค่เป็นเรื่องง่ายๆของการใช้ชีวิตเมื่อครั้งในอดีตจนถึงปัจจุบันนี้ก็มีคุณค่าต่อชีวิตไม่ต่างกันหรอกครับ ขอบพระคุณที่ติดตามคนติดเล่านะครับ ผมแนบช่องทางการติดต่อคนติดเล่าไว้ทางกล่องข้อความด้านใต้คลิปนี้แล้วนะครับ รูปภาพที่เกี่ยวกับเรื่องราวโดยเฉพาะอย่างวันนี้เนี่ยแผนที่เก่าของกรุงเทพเนี่ยผมจะโพสต์ไว้ใน Facebook คนติดเล่านะครับ อย่าลืมไปใช้เป็นพื้นที่สนทนาการให้ข้อมูลกันที่ Facebook ได้นะครับ ขอบพระคุณทุกๆความคิดเห็น และก็ข้อมูลที่กรุณาให้เพิ่มเติมในทุกๆคลิปนะครับ วันนี้คนติดเล่าลาไปก่อนครับ ผมปิงปอง สวัสดีครับ